ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องเล่นเกมนะครับ ในราคาไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ อยู่ประมาณ สี่ร้อย ต้นๆ ถึง สี่ร้อย ปลายๆนะครับ แล้วแต่ร้านที่เราจะเลือกนะครับผม ผมได้มาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะครับผม เครื่องตัวนี้นะครับ จะเล่นได้ถึง Game Boy Advance เลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเด่นตรงไหนนะครับ สักครู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู คือจะมีนะครับ เริ่มตั้งแต่ Famicom นะครับ แล้วก็ พี ซี Engine อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตใกล้ๆเห็นไหม อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะ มันโฟกัสป่ะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเริ่มใหม่ Famicom นะครับ แปดร้อยหกสิบแปด เกมนะครับผม พี ซี Engine นะครับ สามร้อยสี่ เกม Super Famicom หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เกม Mega Drive นะครับ เก้าร้อยสิบสอง เกม Game Boy นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง เกม Game Boy Color นะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง เกมนะครับ แล้วก็ Game Boy Advance นะครับ เจ็ดร้อยหกสิบสอง เกมนะครับ เบ็ดเสร็จเครื่องนี้นะครับ รวมเกมให้ทั้งหมด หกพัน กว่าเกมนะครับพี่ๆ แค่ Game Boy Advance กับว่า เอ่อ กับ ไอ้นี่ พี ซี Engine เนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับผม ที่เป็นเกมภาพสวยๆหน่อยนะครับผม อ่า นี่เขารวมเกม เกมเด่นๆเขารวมมาให้เยอะเลยนะครับผม แล้วก็มีฟังก์ชันเด่นก็คือเป็นระบบ search หาชื่อเกมนะครับ หกพัน กว่าเกมจริงๆแล้วถ้าเราไปหาเองทีละเกมทีละเกมมันช้าๆใช่ไหมพี่ๆ อ่า เดี๋ยวผมจะ search มา เอ่อ ใช้ปุ่ม L กับ R นะครับในการเลื่อนฟังก์ชันพวกนี้นะครับผม ถ้าเป็น L ก็จะเลื่อนไปทางซ้าย R จะไปทางขวานะครับ เราก็เลื่อนไปที่แว่นขยายนี่นะครับผม แล้วเราก็พิมพ์ชื่อเกมมาได้เลย ไอ้อย่างผมจะ เอ่อ เล่นมาริโอนะ เอาแบบง่ายๆนะพี่ นะครับ มาริโอผมก็พิมพ์ไปเลย ไม่จำเป็นจะต้องพิมพ์ครบตัวก็ได้นะครับผม พิมพ์คำว่ามาก็ได้ เอามา มาริ อ่ะ มาริ อ่ะ มาไหนๆผมก็ใกล้แล้วพิมพ์มาริโอเต็มๆไปเลย แล้วกด enter ตรงนี้นะครับผม แล้วกด A มันจะรวมมาให้ของทุกเครื่องเกมที่มันค้นหาเจอคำว่ามาริโอเลยนะครับผม อ่า อย่างอันนี้ ด็อกเตอร์มาริโอ มาริโอบอส มาริโอ is อะไร missing อะไรเนี่ย มาริโอ time Time Machine นะครับ มาริโอ โยชิ มาริโอ เอ่อ ซูเปอร์มาริโอ บรอส อะไรพวกนี้ครับผม รวมมาให้หมดเลยนะ เฉพาะที่มันเจอของมาริโอเนี่ยครับ สี่สิบห้า เกมเลยนะครับ รวมทุกคอนโซลเลยนะครับ รวมทุกเครื่องเกมที่มันเจอนะครับผม อ่า ประมาณนี้ พี่ พี่ๆน่าจะเห็นกันมั้งเนาะ เดี๋ยวผมอนุญาตซูมนิดนึงนะ อ่ะ โอเค นะครับ เนี่ยมันจะเจอหมดเลยนะครับ แล้วจะมีปกเกมมาให้เราเห็นคร่าวๆด้วยนะ พี่ๆนะ ผมใช้ iPhone สิบห้า Pro Max ในการถ่ายนะครับผม ต้องขออภัยนะ ถ้ามันติดขัดตรงไหนหรือว่าไม่ ไม่คมชัดตรงไหนนะครับ อ่า นี่ประมาณนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเลื่อนเร็วๆแล้วกันนะ อ่า นี่มาริโอประมาณนี้ อ่ะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวดูคอนทรามั่ง เรากด B มาได้เลยนะครับ ย้อนกลับนะครับ เดี๋ยวดูคอนทรานะ เราจะลบเรากด B นะครับ คอนทราก็ C O N ใช่ไหม C O N T R A ป่ะ คอนทราอย่างนี้ป่ะ อ่า นี่ครับผม คอนทรามีมาให้หลายภาคมากนะครับผมเนี่ย ดูสิ ตั้งแต่ Famicom ยัน Game Boy Advance เลยมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เกมบางเกมมันเล่นได้ก็จริง แต่ว่าอาจจะไม่ลื่นก็มีนะครับผม อ่า ที่แบบ เอฟ เอฟเฟกต์เยอะๆ อันนี้แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าผมไม่ใช่ ไม่ใช่แฟน แฟนคลับคอนทรานะครับผม เปิดให้ดูเฉยๆนะครับ อ่า แล้วก็อีกเกมหนึ่งก็คือโปเกมอนนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าโปเกมอนมีภาคอะไรบ้างนะ โปเกมอน โปเก มอน โอ ขาดตัว N อ่านี่ครับโปเกมอน บอกไว้ก่อนว่าโปเกมอนที่เป็นภาคพวกนี้ ที่เป็นขาวดำจนถึง Game Boy Color นะครับ จะเป็นภาษาจีนนะครับพี่ เอ้ยไม่ใช่ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น นะครับ จะเป็น ROM ญี่ปุ่นนะครับ ส่วนภาคที่เป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นพวกเอ่อ Emerald นะครับ ที่เป็นของ Game Boy Advance เป็นต้นไปนะครับ นั่นถึงจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาไม่ลง ROM ภาษาอังกฤษมาให้นะ ทั้งที่ว่ามาขายต่างประเทศนะครับ ไม่ได้ขายในจีนเนาะ แต่ว่าเขาก็ขายในจีนด้วยแหละ แต่ผมหมายถึงว่าเขาตีตลาดประเทศอื่นเขาก็น่าจะเปลี่ยน ROM มาให้หน่อยนะนิดนึงเนาะ ประมาณนั้นนะครับผม อ่าเนี่ยครับนี่ Game Boy Advance นี่นี่เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับผม ภาค Emerald นี่คือภาคดังสุดของ Game Boy Advance เนาะ พี่ๆน่าจะเข้าใจกันใครเป็นสาวกของโปเกมอนนะครับผม นี่ครับโปเกมอนอ่า Ruby Sapphire นะครับเนี่ยเพียบหมดเลยนะไอ้พวกนี้น่าจะเป็นภาค hack มั้ง ใช่ไหมผมไม่เคยได้ยิน แต่น่าจะเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับผม เนี่ยประมาณนี้เลยครับผมพี่ๆอ่าเนี่ยเต็มไปหมด นะครับ เครื่องนี้มันสามารถต่อออกทีวีได้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวอีกชัดๆอีกทีหนึ่งก็คือว่าเครื่องนี้เป็นระบบชาร์จแบตนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัว แปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมชาร์จครั้งหนึ่งเล่นได้ถึงสอง สาม เอ่อชาร์จครั้งหนึ่ง สองถึงสาม ชั่วโมงก็เล่นได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับผม อ่าเวลาชาร์จไฟตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะครับเนี่ยเหมือนมันทำสลับกันนะครับ เวลาชาร์จอะไฟเป็นสีเขียว แต่ว่าเราถอดสายชาร์จเองแล้วเราเปิดเครื่องเล่นเกมอะมันเป็นสีแดงเนาะ มันน่าจะสลับกันเนาะเวลาชาร์จจริงๆน่าจะเป็นสีแดง แล้วเวลาชาร์จเต็มแล้วเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยมันจะน่าจะเข้าใจง่ายกว่าเนาะพี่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 ว่าอย่างผมไหม นะครับนี่ครับสายชาร์จอยู่ข้างบนนะครับรูชาร์จอยู่ข้างบน ตรงนี้เป็นที่ชาร์จแบตนะครับจริงๆสายชาร์จแบตใช้ร่วมกับโทรศัพท์ Android ทั่วไปได้เลยนะครับผมที่ไม่ต้องไม่ต้องใช้ความแรงของเอ่อไฟที่จ่ายเข้ามาเยอะมากนะครับผมใช้สิบวัตต์ทั่วไปก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เสียบเอาต่อทีวีนะครับนี่เขามีสายมาให้นะครับพี่นี่สายเขามีมาให้แล้วเป็นสาย เอ วี ต่อทีวีนะครับอาจจะไม่ยาวมากนะครับพี่ๆแต่ก็ว่าต่อได้นะครับเขามีถือถือว่ามีแถมมาให้นะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับเขาก็มีมาให้เหมือนกันเป็น Type Type A Type A ตรงนี้ to Type C นะครับผมอ่าสายก็ไม่ยาวมากเหมือนกันถ้าเรามีอะแดปเตอร์อยู่ที่บ้านอยู่แล้วอันนี้ไปเสียบเพิ่มได้เลยนะครับผมเนี่ยครับผมมีมาให้แล้วนะครับ อ่าย้ำอีกทีนะครับว่าเครื่องนี้มี หกพัน กว่าเกมนะครับผมเล่นได้ถึง Game Boy Advance นะ นะครับอ่าเดี๋ยวดู พี ซี Engine มั้งนะครับผม นี่ครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า พี ซี Engine มีเกมเด่นๆอะไรมากนะ ดูกันประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆเห็นไหมผมชอบตรงที่ว่าเขามีปกเกมมาให้เกือบทุกเกมเลยนะครับผมอย่างน้อยๆเราไม่รู้จำจำชื่อเกมไม่ได้เราก็ยังรู้จำจำภาพได้คร่าวๆบ้างนะครับ อ่าเราก็ไม่ต้องไปนั่งค้นหาทีละเกมทีละเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่านี่ตระกูล Bomberman ก็มีนะครับผม อ่านะครับผมเนี่ย นะครับอ่านี่ Super Famicom นะครับ ประมาณนี้เลยครับพี่ๆอันนี้ Super Famicom นะครับ จริงๆเอ่อมันตัวเครื่องเนี่ยมีสองสีนะพี่อีกสีนึงจะเป็นสีแดงนะครับลองไปกดดูในตะกร้าในร้านได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะปักลิงก์เอ่อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ลิงก์เอ่อ เขาเรียกอะไรใต้ชื่อคลิปแล้วกันเนาะที่ที่เขาให้ใส่รายละเอียดอะไรพวกเนี้ย นะครับ อ่าประมาณนี้อันนี้ Mega Drive นะครับ อ่าและอีกอย่างหนึ่งอีกระบบหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือเขามีระบบแบบว่าสมมตินะครับอ่าสมมติเราเราชอบเพลงเกมนี้นะครับอ่าเนี่ยตัวเนี้ย Action ห้าสิบสองเนี่ยเราชอบเนี่ยเวลาเราที่หลังเราปิดเกมแล้วเปิดเข้ามาใหม่มันก็จะแบบไปอยู่หน้าอื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเรากดตรงนี้ได้เลยครับให้เป็นกดตัว X ที่ชื่อเกมนี้ใช่ไหมครับเนี่ยสังเกตตรงลูกศรตรงนี้นะครับกดตรง X ให้มันเป็นรูปดาวอ่านี่รูปดาวปุ๊บ ทีนี้มันจะเซฟมันจะจำให้เราแล้วเราว่าอ๋อเราเกตกดเกมนี้ไว้เป็นเกมที่เราชอบนะครับอ่าเรากดไปทางซ้ายก็ได้ เลื่อนไปทางซ้ายให้เลยแว่นขยายไปนะครับให้เป็นรูปที่ว่า นี่ครับ favorite อะไรนี่ครับเนี่ยอ่ามันจะเป็นแบบเหมือนเป็นรายชื่อเกมที่เรากดชอบนะครับผมอ่าประมาณนี้นะใช่ไหมมันย้ายมาอยู่ตรงนี้ละ Action ห้าสิบสองเนี่ย อ่าประมาณนี้อันนี้ก็คืออีกระบบหนึ่งและอีกระบบหนึ่งที่เจ๋งก็คือ ระบบเซฟนะครับผมอ่าอย่างเดี๋ยวผมจะเล่นภาคโปเกมอนภาคนี้ให้ดูนะครับ แล้วผมจะบอกดูว่ามันมันมันดีตรงไหนเครื่องนี้มันเป็นระบบ Linux นะครับเป็นระบบแบบเป็นเฟิร์มแวร์ทั่วไปนะครับผมที่ไว้เล่นเกม อี มู แต่ว่าผมชอบระบบเซฟเขามากเลยอ่ะค่อนข้างที่จะโอเคน่าอย่างอย่างตอนนี้ยังไม่โหลดเข้าหน้าเกมดีๆใช่ไหมเนี่ยประมาณเนี้ยพี่กดสองปุ่มนี้ได้เลย Select บวก Start พร้อมกัน ปึ๊บ นะครับแล้วเลื่อนมาที่นี่ได้เลยครับคำว่าเซฟเนี่ยเราสามารถเลือกเซฟได้เลยนะครับสี่ช่องเนี่ยเราอยากจะเซฟช่องไหนอ่าตอนนี้ผมเซฟไปแล้วช่องแรกเนี่ยผมถึงถึงนี่แล้วเดี๋ยวแต่ว่าผมคือผมอยากเข้ามาเล่นเลยใช่ไหมครับผมกดตรงนี้ได้เลยคำว่าโหลดแล้วก็กด A ตรงนี้ได้เลยปุ๊บมันจะโหลดมาให้ที่ผมเลยไง อ่าประมาณนี้เลยครับพี่ๆ อ่าเนี่ยถ้าผมเล่นค้างไว้เนี่ยประมาณนี้เห็นไหม เห็นไหมครับนึกออกไหมพี่ๆเห็นไหมเห็นภาพพอเห็นภาพไหม ประมาณนี้ อ่ะสมมติพี่ๆแบบอ่ะอยากจะเซฟตอนนี้เลยอ่ะอยู่อย่างนี้เลยไม่ต้องกดไม่ต้องเซฟของเกมไม่ต้องเซฟของตัวเอ่อตัวตัวในเกมเลยก็ได้นะครับเราสามารถไปเซฟผ่านระบบเฟิร์มแวร์ กดปสองปุ่มนี้พร้อมกันเหมือนเดิม ปึ๊บ เห็นไหมเอ่ยเนี่ยมันจะกลับมาหน้านี้เหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหมครับมันง่ายมากเลยอ่ะผมชอบตรงนี้มันมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยเราก็มาที่คำว่าเซฟแล้วเราก็กดเซฟได้เลยอ่ะผมจะเซฟทับอันแรกใช่ไหม ก็เลื่อนมาทางซ้ายให้กดคำว่า yes นะครับปึ๊บ อ่ะเนี่ยมันจะกลับมาเซฟตรงนี้แล้วถ้ารูปภาพขึ้นแบบนี้แสดงว่าเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเราจะกลับไปเล่นถ้าเราจะกลับเข้าไปเล่นในเกมในเกมนี้ต่อเรากดอันบน แต่ถ้าเราจะออกไปเลือกเกมเราก็กดอันที่สองนะครับอ่ะผมจะออกไปเลือกเกมนี่ฮะโคตรง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะไวนะครับมันตอบสนองดีมากเลยนะ อ่ามันค่อนข้างที่จะไวนะครับพี่ๆนะครับอ่าเนี่ย Game Boy Color เนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสองเกมเนี่ยก็เยอะนะ เนี่ยครับผมเกมเด่นๆที่ผมบอกอ่ะมีแทบทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ยยูกงยูกิเนี่ยเพียบเลย อ่ นะครับ อันนี้เกมบอยธรรมดาขาวดำ อ่า The Adventure Island นะครับ โอ้ขออภัยนะครับหาวพอดีอัดคลิปตอนสี่ทุ่มกว่าละ นะครับ อ่า นี่ Mega Drive Mega Drive นี่ผมไม่แน่ใจว่ามีเกมอะไรที่มันสนุกสนุกบ้างนะ ผมไม่ใช่คอครับ Mega Drive เท่าไหร่ แต่ว่าเขามีมาให้นะครับ เครื่องตัวนี้เมมเขามีมาให้ทั้งหมดแปดกิกนะครับ ลงเกมมาให้แล้วทั้งหมด หกพัน กว่าเกมตามตามหน้ากล่องเลยนะครับ ที่เขาบอก นะครับ นี่ หกพัน กว่าเกมนะครับ อ่า อันนี้คือสเปคคร่าวๆนะครับผมนี่ครับ อ่า แบต แปดร้อย มิลลิแอมนะครับ รับไฟเข้า input นะครับ ห้า โวลต์นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือบรรทัดที่สองนี่คือ เอ่อ จำรายชื่อเกมที่เขารองรับนะครับผม รายชื่อเครื่องเกม Simulator นะครับ ประมาณนี้เลยครับผม อ่า นี่ครับ ผมว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ ถ้าเราเล่นแค่ Game Boy Advance นะพี่ พี่ๆนะ ถ้าเราเล่นแค่ Game Boy Advance นะ ยังไงก็คุ้ม เชื่อผม ยังไงก็คุ้ม ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อเครื่องที่มันแพงกว่านี้นะครับ ผมว่าแค่นี้ก็ถือว่าจบแล้ว สำหรับพวกเรานะ ถ้าเล่นแค่เกม พี ซี Engine Game Boy Advance Super Famicom Famicom อะไรพวกนี้ยังไงก็เหลือๆนะครับ ไม่ต้องไปจำเป็นจะต้องไปซื้อเครื่องที่มันแพงกว่านี้นะครับผม เสียเงินโดยใช่เหตุนะครับ เก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้เล่นจริงจังอะไรขนาดนั้นแล้วครับ เต็มที่เลยนะสำหรับผมเนี่ย เปิดขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เล่นจริงจังนะแค่เปิดเสียง เปิดเกมให้ได้ยินเสียงให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆก็โอเคแล้วนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ผม พอไว้แค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวถ้ามีถ้ามีเกมอะไรดีๆ หรือว่ามีอะไรดีๆ มารีวิวอีก เดี๋ยวผมจะ มาโพสต์ให้พี่ๆได้ดูกันอีกนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม เอ่อ ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีอะไรดีๆ ผมจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับผม อ่า ตอนนี้ต้องพูดติดขัดนี่ต้องขออภัยด้วยครับ พอดีว่าหัด หัดอัดคลิปลง YouTube นะครับพี่ อยากจะฝึกนะครับ เผื่ออาจจะเก่ง นะครับ จะได้มีช่องทางทำมาหากินอย่างอื่นมั่งนะครับพี่ๆอ่าโอเค ยังไงขอบคุณมากนะครับ ที่กดติดตามนะครับพี่ ขอบคุณมากจริงๆที่ดูคลิปจนจบถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย นะครับ